ครับผมก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ ดวงชะตาและโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีขาลอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาพูด ถึงเกี่ยวกับดวงชะตาของคนเกิดปีขาล ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ดวงชะตาคนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ คนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ ต้องโฉลก คือเสืออยู่ถ้ำ ตามเกณฑ์โชคชะตา เป็นคนที่ทำคุณแก่ใครไม่ขึ้น ต่อหน้าทำเป็นสรรเสริญเยินยอเป็นอย่างดี แต่พอลับหลัง กลับนินทาว่าร้ายอยู่เสมอ เพราะเป็นคนที่ถือว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต ดังนั้น จึงมักได้รับความเดือดร้อนจากเพื่อนฝูง และคนที่มีฐานะต่ำกว่ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆ คนปีขาลวันอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นคนสุภาพอ่อนน้อม ไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าใดนัก แต่ถ้าเป็นเรื่องงานแล้ว นับว่า เป็นคนที่มีความเหมาะขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่างานจะยากหรือง่าย ไม่เกี่ยง ทำด้วยความเต็มใจและเต็มที่ ทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจ ให้กับงานอย่างแท้จริง คนปีขาลวันอาทิตย์โดยมาก เก็บเงินเอาไว้ไม่ได้ เพราะเป็นคนใจอ่อน ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ หากมีเงินมีทองอยู่เท่าไหร่ แทบจะเทกระเป๋าให้กับเขาเลยทีเดียว ดังนั้น เมื่อมีเงินมีทองอยู่แล้ว ควรซื้อสิ่งของเก็บไว้ จะดีกว่า เพราะเป็นคนใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าอยู่ตลอดเวลา ประกอบกับเป็นคนง่ายๆ จึงมักจะเสียรู้คนอยู่เรื่อย ทำงานในแต่ละครั้ง มักจะเสียเปรียบคนอื่นอยู่เสมอ จนเจ้าตัวก็เบื่อตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยเข็ด เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานดี สามารถกอบกู้ฐานะของตนได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เป็นคนสุภาพอ่อนน้อมต่อคนทั่วไป โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้ว จะยินยอมทำตามทุกอย่าง ดังนั้น ชีวิตจึงเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากรับราชการมักจะได้สองขั้นเป็นประจำ เพราะ มีหลักการทำงานที่ดี และเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญมากกว่าประโยชน์ของตนเอง เมื่ออายุยังน้อย คนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ บางครั้งแทบจะเอาตัวไม่รอด และต่อมา ก็ต้องพลัดพราก จากบ้านเรือนอยู่เสมอ ต้องย้ายที่อยู่หรือที่เรียนตลอดเวลา หรือไม่เช่นนั้นก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อมีอายุมากขึ้นจะตั้งหลักปักฐานได้เป็นอย่างดี กล่าวโดยสรุป ตามเกณฑ์ชะตาชีวิต ของคนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีชีวิตความเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง เรามาฟังช่วงอายุ ของคนปีขาลในแต่ละ ที่เกิดวันอาทิตย์ในแต่ละช่วงอายุนะครับ อายุระหว่าง 15-18 ปี ช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนี้มีปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ จะมีญาติพี่น้องคอยดูถูกดูแคลนและที่สำคัญในช่วงนี้ต้องระมัดระวังตนให้ดีเพราะอาจจะมีเรื่องเพศตรงข้าม มาหลอกลวงเอา อายุ 19-20 ปี ระยะ 1-2 ปีนี้อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตครั้งใหญ่โดยเฉพาะเกี่ยวกับเพศตรงข้าม ในช่วงเวลาดังกล่าว ได้พบคู่ครอง และอาจมีข่าวดีถึงขั้นได้แต่งงาน อายุ 21-23 ปี ตามเกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้นับเป็นช่วงที่ดีของชีวิตกล่าวคือระยะ 2-3 ปีนี้ ท่านจะมีความสุขดีมีเพื่อนฝูงมากมายแม้กระทั่งศัตรูก็กลับมาเป็นมิตร ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวมักจะมีลาภลอยอยู่เสมอ คิดการสิ่งใดก็สมหวังทุกอย่าง ในช่วงอายุ 24-25 ปี ดวงชะตาชีวิตช่วง 1-2 ปีนี้ไม่ค่อยดี ให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียของรักหรืออาจจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยหรือ มิฉะนั้น อาจจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย หรือล้มป่วยไม่สบายในช่วงนี้ จนถึงขนาดต้องส่งโรงพยาบาล อายุ 26-27 ปี เมื่อผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปได้เหมือนกับฟ้าหลังฝน อากาศย่อมแจ่มใส ระยะ 1-2 ปีนี้ ชีวิตจะมีความสุข ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือกิจการที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้าดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นช่วงระยะแรกของการตั้งตัว อายุ 28-30 ปี ช่วงระยะ 2-3 ปีนี้ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะกรณีสำคัญอันได้แก่ การหย่าร้างกับคู่ครองเดิม หรือมีการพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยเดิม ช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะมีการแต่งงานใหม่ หรือมีครอบครัวใหม่ ช่วงอายุ 31-32 ปี เกณฑ์ชะตาช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก มักมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามากระทบในชีวิต ซึ่งช่วงนี้แต่อาจจะไม่รุนแรงอะไร สามารถคลี่คลาย และความยุ่งยากผ่อนปลนไปในทางที่ดี และสามารถแก้ปัญหาได้ อายุ 33-30 ปี 34 ปี ชีวิตช่วงนี้มักมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามากระทบในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตไม่เป็นสุข มีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับคู่ครอง เรื่องที่อยู่อาศัย ตลอดจนอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับญาติพี่น้อง อายุ 35-37 ปี ปัญหาและความยุ่งยากต่างๆ เมื่อ2 ปีก่อนยังไม่หมดไป ยังมีตกค้างอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รุนแรงนัก การดำเนินชีวิตเป็นไปตามปกติ ไม่ทุกข์ร้อนนัก แต่ก็ไม่ค่อยมีความสุขในเท่าที่ควร อายุ 38-41 ปี ชีวิตช่วงนี้ไปได้เรื่อยๆ ไม่ดีนัก แต่ก็ไม่เลวร้ายจนเกินไป ความยุ่งยากเมื่อ3 ปีก่อนจบลงแล้ว ความสุข ความหวังใหม่ของชีวิต เริ่มฉายแสง เริ่มมองเห็นลู่ทางใหม่ๆ แต่อย่างไรก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย อาจจะมีเกิดความเสียหายในภายหลัง ให้ทำอะไรด้วยความมีสติ และให้คิดรอบคอบ ช่วงอายุ 42-44 ปี ระยะนี้ชีวิตในครอบครัวเริ่มมีปัญหา มีความยุ่งยากเกี่ยวกับฐานะทางเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่รุนแรงนัก พอประคับประคองไปได้ อายุ 45-49 ปี เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้ เริ่มดีขึ้น เงินทองมีเข้ามาตลอด กิจการที่ทำอยู่ เริ่มมีกำไรดี เจริญรุ่งเรือง และสามารถตั้งตัวได้อีกในระยะเวลาดังกล่าว อายุ 50-51 ปี ดวงชะตาชีวิตในช่วง 1-2 ปีนี้ไม่ค่อยดี หากจะทำอะไรก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะอาจมีเรื่องยุ่งยากจนอาจเป็นคดีความ หรือต้องพลัดพรากจากที่อยู่ และในระยะเวลาดังกล่าวจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หากไม่เอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพในระยะนี้ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อได้ อายุ 52-54 ปี ช่วง 2 ปีนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังตนให้รอบคอบ ไปไหนมาไหนต้องดูแลเรื่องรถเรื่องเส้นทางให้ดี เพราะระยะเวลาดังกล่าว อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แต่ก็ต้องให้ระวัง ในเรื่องของของมีคมด้วย อายุ 55-57 ปี ช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่สุดของคนปีขาลวันอาทิตย์ เป็นระยะที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาตลอด ชีวิตมีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ในช่วงอายุ 58-59 ปี ระยะ 1-2 ปีนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งยากบ้าง แต่ก็ไม่มากและไม่รุนแรงนัก อายุ 59 ปี จนถึงอายุไข ในช่วงชีวิตบั้นปลายมีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บหมดสิ้นไป มีความสุขสมหวังต่อไป จนสิ้นอายุไข โดยปกติคนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ ปกติจะเป็นคนแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพจิตค่อนข้างดี แต่ก็ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นให้มาก สำหรับเลขมงคลของคนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ ได้แก่ 1 4 5 8 ครับผมสำหรับ ดวงชะตาของคนปีขาลที่เกิดวันอาทิตย์ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ในครั้งต่อไปเราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาของคนปีขาล ที่เกิดวันจันทร์ ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง ยังไงก็เรียนเชิญติดตามในคลิปในครั้งต่อไปครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ